ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะครับเนาะมาพบกับผมช่องผอ.ศรีอีกคือเก่าเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเด้อ ผมช่องผอ.ศรีสิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเรื่อยๆครับผม
ทางเขาแล้วพี่น้องเอ้ยทางเขาน้ำตกจ้าน้ำตก ห้วยสัตตโสม
ครับมื้อนี้ตากล้องมาให้เพิ่นก็พา เด็กๆมาเที่ยวน้ำธรรมชาติครับผม
กำลังเดินเข้าไปประมาณร้อยเมตร ไปที่ มันไม่ใช่น้ำตกแต่มันเป็น น้ำข้างๆไร่ เดินเข้าไป ประมาณร้อยเมตร แล้ว
ครับณตอนนี้เฮาใกล้สิถึงแล้ว เฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับต่างคนก็ต่างอยากเจอความสวยงามอยากเห็นความสวยงามว่ามันสิสวยงามส่ำใดเฮามาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ
น้ำตกเป็นป่าธรรมชาติ ธรรมชาติจ้าเดินเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร เริ่มได้ยินเสียงแล้ว
ครับณตอนนี้เราก็เริ่ม รีบเร่งฝีเท้าเพื่อให้ถึงณจุดหมายตรงที่เราจะไปดูความสวยงามกัน้ให้เร็วที่สุดครับ
มาถึงแล ว
เพราะเบิ่งบรรยากาศแล้วน่าจะค่ำแล้วครับผม ครับเรามาถึงแล้วเราก็มาเบิ่งบรรยากาศสวยๆเป็นบรรยากาศที่ ร่มรื่นและก็ร่มเย็น มีบรรยากาศมีที่ธรรมชาติให้เบิ่งอย่างงดงามนะครับเนาะ ครับณตรงจุดนี้ก็เป็น น้ำเซาะหินนะครับนะเป็นชั้นเป็นชั้นมองดูสวยงาม และตรงจุดนี้เป็นจุดที่ทุกๆท่านถ้ามาถึงแล้วน่าลงอาบน้ำนะครับเป็นจุดที่เหมาะมากสำหรับที่ลงอาบน้ำได้นะครับเนาะ
ตรงนี้เป็นที่ จุดที่ตก
ครับเป็นจุดที่น้ำตกเป็นจุดที่น้ำเซาะหินครับเป็นบรรยากาศที่สวย มีพระลานหินได้นั่งรับลมชมวิวได้แบบอย่างสบายเลยครับใครอยากมาเล่นมาเที่ยว มารับลมเย็นๆมาได้นะครับเนาะ
คนมาเที่ยวคนมาเที่ยวน้ำตก
ครับ ผมจะพา เอฟ ซี เดินดูเดินเที่ยว ครับมาดูธรรมชาติแบบอีสานอีสานบ้านของเฮานะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกๆท่านมาเห็นแล้วก็คงสิ รู้กันเป็นอย่างดีว่าคนอีสานส่วนมากจะอยู่แถวอีสานจะชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้เป็นอย่างมากและอาบน้ำก็สดชื่นสบายใจครับ นี่แหละครับวิถีของคนอีสานที่อยู่แบบเรียบง่าย ครับ เฮามาเบิ่งบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับเนาะไปพร้อมๆกับผมช่องผอ.ศรีหาภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะครับเนาะ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับ
เป็นน้ำตกคลองตกพี่น้องเอ้ยคลองตก น้ำตก
ณตอนนี้ก็ตากล้องอยากได้ภาพสวยๆออกมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ได้ก็ติดตามกันไปเรื่อยเด้อครับ ครับตรงจุดนี้ก็คือจุดที่น่าลงเล่นน้ำมากเลยครับเพราะว่าน้ำใส ถ้ามาถึงจุดนี้แล้ว บ่ว่าแต่จะเป็น เด็กน้อยหรือผู้ใหญ่นะครับเนาะน้ำใสมองเห็นตัวปลาต่างคนก็ต่างอยากลงอาบน้ำทันทีพอเป็นจุดที่ดูแล้ว มันสวยงามมากครับน่าลงเล่นเพราะว่าน้ำใสมองเห็นตัวปลาเลย ครับ ครับ ถ้าภาพออกมาดูบ่ดีหรือดูบ่สวยบ่งามผมช่องผอ.ศรีก็ขอกราบประทานโทษ เอฟ ซี ไว้ณจุดนี้ มากๆด้วยนะครับ ครับผม
น้ำใสพี่น้องเอ้ยน้ำใสแฮะ น้ำใสน้ำใส ใสมากๆเลย
ครับมื้อนี้ตากล้องกองเฮาก็ได้ทุ่มเทแบบอย่างเต็มที่เลยครับเพื่อให้ภาพออกมาดูดีดูสวยงามเพื่อสินำมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง กันนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นภาพธรรมชาติ แบบ วิถีของคนอีสานนะครับเนาะ มาเที่ยวแล้วมาเห็นแล้วอยากอาบน้ำอาบหยังแบบว่ามันสวยงามก็เลยไปเก็บภาพมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน ครับเรามาดูบรรยากาศ วิวสวยๆภาพสวยๆไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ กับธรรมชาติอันงดงามของ วิถีของคนอีสานบ้านของเฮาอยู่นำแบบธรรมชาติอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับเนาะมันก็ได้มาให้มันก็ได้มาอาบน้ำมาเล่นน้ำกัน ครับ
ธรรมชาติอยู่รอบๆ ธรรมชาติอยู่รอบๆ นี่พ่อบ้านมานั่งตกเบ็ดพี่น้องเอ้ย นั่งตกเบ็ดตกปลาจ้า
ครับเฮามาเบิ่งหนูน้อยอาบน้ำครับผมอาบน้ำแบบสบายอกสบายใจครับ ถึงจะไม่เหมือนทะเลแต่ก็อาบน้ำด้วยความสนุกเช่นกันครับ ครับสาวๆพาลูกหลานมาเที่ยวไฮ่เลยพาลูกหลานมาอาบน้ำมาเห็นธรรมชาติสวยงามเลยถ่ายภาพมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับเนาะเพราะมันเป็นภาพที่สวยงามมากครับผมเลยอยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นก็เลยถ่ายภาพมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับเนาะครับ ต่อไปเฮามาเบิ่งไปกับพร้อมๆตากล้องของเฮานะครับเพิ่นสิบรรยายว่าจั่งใดไปฟังเพิ่นครับ
บริเวณรอบๆพี่น้องเอ้ยรอบๆขึ้นไปประมาณร้อยเมตรก็จะเป็นทาง
ครับณตอนนี้ก็สิได้กลับกันแล้วครับ
สาวๆมาเที่ยวน้ำตก ทีมงาน ทีมงาน